วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลลา แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดขึ้น ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังบักกิงแฮม ทั้งนี้ในเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระราชวังบักกิงแฮม สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เดิมเป็นคฤหาสน์ของจอห์นเชฟฟิลด์ ดุกแห่งบักกิงแฮม ต่อมาพระเจ้าจอร์จที่สาม ทรงซื้อคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อใช้เป็นที่ประทับส่วนพระองค์ และสำหรับพระราชินีชาร์ลอต ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อคฤหาสน์ควีน ต่อมามีการปรับปรุงต่อเติมครั้งใหญ่ โดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิงมาประทับที่พระราชวังแห่งนี้เป็นพระองค์แรก พระราชวังแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ประทับอย่างเป็นทางการของพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระราชินี รวมทั้งเป็นสถานที่จัดงานพระราชทานเลี้ยงรับรอง ซึ่งระเบียงด้านหน้าของพระราชวัง เป็นจุดที่พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์แห่งสหราชอาณาจักร เสด็จออกสีหบัญชร เนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลองที่สำคัญอาทิ งานพระราชพิธีเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เมื่อปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง งานพิธีสวนสนามกองทหารรักษาพระองค์ รวมทั้งสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิลา แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระราชวังบักกิงแฮมทรงพระดำเนินไปยังห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุขประเทศต่างๆ อาทิ ประเทศไทย ราชอาณาจักรบาเรน ราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ รัฐกาตาร์ และประเทศญี่ปุ่น ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับพระประมุข ประมุข และพระราชวงศ์ต่างประเทศที่มาร่วมงานพระราชพิธี เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลาเสด็จออกณห้องโถง The Picture Gallery และเสด็จพระราชดำเนินถึงห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลา หลังจากงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที โดยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลาแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะนำเสนอในวันถัดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน